สวัสดีครับกลับมาพบกับผมดากอนเฟดดี้กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับผมบอกว่าวิธีไลฟ์สดครับผมนะว่าทำยังไงนะฮะ live stream นะครับผมซึ่งวิธีที่ผมมี ทั้ง ตั้งเป็น premiere แล้วก็แบบรอบเปิดตัวแล้วก็ live stream สดนะครับผม เอาละซึ่งเอามาดู premiere กันก่อนดีกว่าครับ ซึ่งวิธีก็คือเราจะต้องเข้ามานะครับผมแล้วก็ลงคลิปอันนี้ตั้งไปส่วนตัวนะครับผมนี่ครับตั้งไปส่วนตัวแล้วเราก็กดถัดไปนะครับผม แล้วก็กดอันนี้นะครับผม แล้วเราก็รอจนกว่าอันนี้มันจะอัปโหลดจนเสร็จนะฮะ ซึ่งก็มีวิธีอยู่นั่นแหละครับ อันนี้เป็นวิธีที่ผมใช้อยู่นะครับผมอันนี้เป็นวิธีที่ผมใช้นะครับไม่ได้เป็นอะไรแต่อย่างใดเป็นวิธีที่ผมใช้เองนะครับผม ซึ่งผมไปหาวิธีนี้นะครับผมเอาละเดี๋ยวเรารอก่อนนะฮะประมวลผล เรารอก่อนนะฮะ เอาละเมื่อเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็ไอ้นี่เลยนะครับผม เราก็เข้าไปที่หน้าของ YouTube Studio นะครับผมเราเข้าไปที่ YouTube Studio แล้วก็เลื่อนหานี่ครับ แล้วก็อันนี้นะครับผมแล้วก็กดไปที่ลูกตัวดินสอแล้วก็กดอันนี้นะครับผม กดตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็กดตรงนี้ครับส่วนตัว เอ้ยกดตรงนั้นแหละแล้วก็ตั้งตรงนี้ครับผมนะ นี้ตั้งเป็นเอ้ยงี้ดิงี้นะฮะ อึ๊บแล้วเราก็ ตั้งเป็นวิดีโอ premiere แล้วเราก็เลือกวันนะผมงั้นผมจะเลือกลงพรุ่งนี้แล้วกันนะเราก็เลือกเวลาว่าเราจะลงตอนไหนงั้นผมจะขอเลือกให้ลงตอน 15:20 น.นะครับผมนี่ครับ อึ๊บ แล้วเราก็ กดบันทึกนะครับผม นี่ครับ นี่เมื่อบันทึกแล้วเนี่ยถ้าเราเข้ามาใน YouTube เราเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับมันจะมีตรงนี้นะครับผม ซึ่งมันเนี่ย มันเมื่อถึงเวลาที่เรากำหนดไว้เนี่ยมันจะลงคลิปให้เราแล้วเราก็ดูแชทสดได้เลยนะครับผมเอาละเดี๋ยวผมขอลบคลิปนะครับผม เอาละสำหรับวิธีไลฟ์สดอีกแบบหนึ่งที่แบบไลฟ์เลยนะผมไม่ได้มีการตัดต่อแต่อย่างใดวิธีผมคือต้องโหลดแอปนี้มาก่อนนะผมนะนี่ครับ นี่นะแอปตัวรูปเกมเนี่ยแล้วเราก็เมื่อเราเสร็จแล้วก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับผม อันนี้กิจกรรมแอปเหรอ แล้วเราก็เข้ามาตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็กดตรงตัวบวกนะฮะแล้วก็กดตรงคำว่า stream นี่เราก็เลือกแอปนะว่าเราจะ stream เกมไหนอะไรอย่างนี้นะครับผม ถ้าเป็นผมแล้วก็ผมจะ stream เกม Tasty Blue นะครับผม แล้วก็กดเข้ามาเลยนะครับผมนี่ มันก็จะมีนะว่าเราจะ stream ในไหนแบบเราจะต้อง login ด้วยนะครับผม นี่แล้วเราก็อย่างนี้นะฮะ แล้วถ้าเราอยาก stream บน YouTube เราก็กดถัดไป ถ้าเรากดถัดไปแล้วเราก็ตั้งชื่อ stream นะครับผม แล้วก็ก่อนอื่นเราต้องไปที่ตั้งค่าก่อนนะฮะ เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องนี่นะฮะกล้องไมโครโฟนอะไรอย่างนี้นะครับผม โอ้ยรถนะฮะ เอาละสำหรับลำดับต่อไปครับผมก็คือเราเฮ้ยไม่ใช่ นี่ที่มาของเสียงนะฮะ แล้วก็อันนี้เสียงภายในใช่ไหมล่ะ ถ้าเราหมดแล้วเราไม่มีอะไรแล้ว เราก็กดออกมานะฮะ แล้วก็กดตรงเริ่มต้นครับผม อันนั้นเราก็จะสามารถที่จะ stream เกมได้แล้วนะครับผม โอเคก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมนะ สวัสดีครับ